เตือห,หวยหวยฮาหนอยประจับงวนวันที่21เมษายน2565ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยวันนี้ครับรบสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับ FC เก่าและ FC ใหม่ที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิง่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารให,ใหม่ๆจากผมบ๊อบบี้สารดีนะครับ